สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับสำหรับโปรคุ้มต้องสมัครนะครับ บัตรเครดิต K-Bank Shopee นะครับ บัตรเครดิตกสิกรไทย Shopee นะครับช็อปที่ Shopee รับ K-Point สูงสุดคูณ สิบ นะครับท่านผู้ชมสำหรับบัตรเครดิตอ่า Shopee นะครับ K-Bank นะครับช็อปออนไลน์นะครับ ต้องสมัครเลยนะครับ เปรียบเทียบบัตรเครดิตนะครับ อ่า เป็นคุ้มตัวท็อปนะครับ ต้องช็อปด้วย ต้องช็อปด้วยบัตรนี้นะครับ รับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์นะครับช็อป Shopee Coin นะครับ รับคะแนนสูงสุดคูณ สิบ ที่ Shopee นะครับ รับคะแนนคูณสองช้อปปิ้งออนไลน์นะครับ แลกรับโค้ดส่วนลด หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ข้อเสนอพิเศษนะครับสำหรับลูกค้าใหม่สมัครและใช้งาน ใช้จ่ายครบตามเงื่อนไขที่กำหนดภายใน สามสิบ วันรับ Shopee Coin นะครับ รวมมูลค่าสูงสุด สามพัน บาท Shopee Coin มูลค่า สองร้อย บาท สมัครวันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ขั้นสุดจริงเพื่อ สาย in Japan นะครับ รับคะแนนคูณ สอง เมื่อใช้จ่ายสกุลเงิน Japan นะครับ ฟรีค่าอาหารจานพิเศษนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ร้านอาหารชั้นนำนะครับ ส่วนลด การเดินทางช้อปปิ้งและ food delivery นะครับ บริการห้องรับรองพิเศษนะครับ เจ ซี บี นะครับ พิเศษสำหรับลูกค้าใหม่สมัครและใช้จ่ายครบ หนึ่งหมื่น บาทใน สามสิบ วัน รับ สามสิบ K Point นะครับ เพื่อแลกรับสินค้าเครดิตคืนเงินนะครับ หรือจ่ายบิลใน K Plus สมัครวันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม หกห้า เช่นกันนะครับ ทีนี้มาดูรายละเอียดการสมัครและก็คุณสมบัติกันนะครับ สมัครง่ายอนุมัติไวไม่มีสะดุดนะครับ สมัครบัตรเครดิตกสิกรไทยผ่าน K Plus นะครับ ส่วนเงื่อนไขของผู้สมัครนะครับสำหรับผู้มีรายได้ประจำนะครับ รายได้ขั้นต่ำบัตรหลักระบบบัตรแพลทินัมนะครับ ผู้สมัครคนไทยต้องมีรายได้ตั้งแต่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือนขึ้นไปนะครับ ผู้สมัครต่างชาติต้องมีรายได้ตั้งแต่ ห้าหมื่น บาทต่อเดือนขึ้นไปนะครับ ระดับบัตร Signature ผู้สมัครคนไทยและผู้สมัครต่างชาติต้องมีรายได้ เจ็ดหมื่น บาทต่อเดือนขึ้นไปวันสยาม Signature และ The Passion นะครับ สงวนสิทธิ์เฉพาะลูกค้าที่ได้รับการเรียนเชิญจากธนาคารเท่านั้นนะครับ ได้แก่ King Power Signature และเมืองไทย Smile Credit Card นะครับ Ping Go นะครับ ระดับบินระดับบัตร Infinite นะครับ สงวนลิขสิทธิ์เฉพาะลูกค้าที่ได้รับการเรียนเชิญจากธนาคารเท่านั้น ได้แก่ The Wisdom นะครับ Visa Infinite นะครับ The Wisdom นะครับ The Premier และวันสยามอินนะครับ อ่า Infinite นะครับอายุผู้สมัครนำบัตรหลักนะครับ ยี่สิบ ปีถึง แปดสิบ ปีนะครับ บัตรเสริม สิบห้า ปีนะครับ อายุงานอายุกิจการบัตรหลัก หก เดือนขึ้นไปนะครับ แล้วก็คุณสมบัติอื่นนะครับ มีภาระหนี้สินต่อเดือนต้องไม่เกินเกณฑ์ที่ธนาคารกำหนดนะครับ ไม่มีประวัติผิดนัดชำระหนี้กับสถาบันการเงินใด ๆ นะครับ ผู้สมัครต่างชาติไม่สามารถสมัครบัตรเครดิต พี พี อ่า พี ที Blue อ่า Credit Card ได้นะครับ กรณีต้องการสมัครใหม่ควรเว้นช่วงอย่างน้อย สาม เดือนนะครับท่านผู้ชม อ่า แล้วก็ส่วนเจ้าของกิจการรายได้ขั้นต่ำบัตรหลักระดับบัตรแพลทินัมผู้สมัครคนไทยต้องมีรายได้ตั้งแต่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปนะครับ ผู้สมัครชาวต่างชาตินะครับต้องมีรายได้ ห้าหมื่น บาทขึ้นไปนะครับ ระดับบัตร Signature นะครับ ผู้สมัครคนไทย และผู้สมัครต่างชาติต้องมีรายได้ตั้งแต่ เจ็ดหมื่น บาทขึ้นไปนะครับ วันสยาม Signature และ The Passion นะครับสงวนสิทธิเฉพาะลูกค้าที่ได้รับการเรียนเชิญจากธนาคารเท่านั้นนะครับท่านผู้ชม เช่นกันนะครับเจ้าของกิจการก็คือมีตั้งแต่อายุ ยี่สิบถึงแปดสิบ ปีขึ้นไปนะครับ แล้วก็อายุบัตรเสริมอายุ สิบห้า ปีขึ้นไป อายุและกิจการบัตรหลัก หนึ่ง ปีขึ้นไปนะครับ มีภาระหนี้ต่อเดือนต้องไม่เกินเกณฑ์ที่ธนาคารกำหนดนะครับ ทีนี้มาดูสำหรับผู้ประกอบอาชีพอิสระนะครับ ผู้สมัครคนไทยต้องมีรายได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปนะครับ ผู้สมัครต่างชาติต้องมีรายได้ ห้าหมื่น บาทต่อเดือนขึ้นไป แล้วก็ผู้สมัครคนไทยและผู้สมัครต่างชาติต้องมีรายได้ เจ็ดหมื่น บาทต่อเดือนขึ้นไปนะครับ สงวนสิทธิเฉพาะลูกค้าที่ได้รับการเรียนเชิญจากธนาคารเท่านั้นนะครับ ได้แก่ King Power Signature และเมืองไทย Smile Credit Card Pringo นะครับ เช่นกันนะครับ อายุผู้สมัครของอาชีพอิสระก็คือ ยี่สิบถึงแปดสิบ ปีเหมือนกันนะครับ บัตรเสริมอายุ สิบห้า ปีขึ้นไปนะครับ อายุงานและอายุกิจการ หนึ่ง ปีนะครับ แล้วก็ไม่มีภาระหนี้สินต่อต่อเดือนต้องไม่เกินเกณฑ์ที่ธนาคารกำหนดด้วยเช่นกันนะครับ สำหรับผู้สมัคร กิจของกิจการหรืออาชีพอิสระนะครับ สมัครง่ายอา อนุมัติง่ายนะครับ เอกสารน้อยนะครับ อยู่ที่ไหนก็สมัครได้ ท่านผู้ชมสามารถสมัครออนไลน์ได้เลยนะครับ โดยพิมพ์ลิงก์เดี๋ยวผมลิงก์ จะทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับ คลิกเข้าลิงก์ไปเลยนะครับ เพื่อที่สมัครการสมัคร หากใครสนใจก็เข้าไปที่ลิงก์ใต้คลิปผมได้เลยนะครับ บัตรเครดิต K-Bank Shopee นะครับ สมัครได้เลยนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไปแค่นี้ครับ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดลูกกระดิ่งด้วยนะครับสำหรับวัน